หุ้น Value ที่เหมือนได้ของดีในราคาถูกกับหุ้น Growth ที่มีโอกาสเติบโตสูงในอนาคตแบบไหนดีกว่ากัน มา Wealth กันค่ะ จุดเด่นของหุ้น สอง ประเภทนี้เนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าไม่เหมือนกันเลยค่ะ อย่างหุ้น Value นะคะ จะเป็นธุรกิจที่มีความมั่นคง มีปัจจัยพื้นฐานแข็งแกร่ง ผลการดำเนินงานเนี่ยแม้จะมีการเติบโตที่ช้าลง แต่สม่ำเสมอ ราคาหุ้นเนี่ยก็จะถูกการจ่ายปันผลเนี่ยก็จะสูง ส่วนหุ้น Growth นะคะ จะเป็นธุรกิจที่อยู่ในช่วงขยับขยาย จึงมีแนวโน้มที่ผลการดำเนินงานเนี่ยจะเติบโตเร็ว ส่วนราคาของหุ้น Growth จะมีราคาสูงค่ะ เนื่องจากนักลงทุนมีความคาดหวังการเติบโตที่สูงมาก ส่วนการจ่ายปันผลเนี่ยก็จะต่ำนะคะ หรือบางครั้งอาจจะไม่มีการจ่ายปันผลเลยก็ได้ เพราะอย่างที่บอกไปว่าธุรกิจกำลังอยู่ในช่วงขยับขยาย ก็ต้องเอาเงินเนี่ยนะคะไปขยายธุรกิจก่อน ซึ่งถ้าถามว่าหุ้นแบบไหนดีกว่ากันก็ต้องบอกว่ามันเหมาะกับนักลงทุนคนละแบบค่ะ อย่างหุ้น Value เนี่ยนะคะจะเหมาะกับนักลงทุนที่ต้องการความเสี่ยงต่ำและอยากเน้นเงินปันผลที่สม่ำเสมอในระยะยาวแถมในช่วงที่ตลาดผันผวนการมีหุ้น Value ติดพอร์ตเอาไว้เนี่ยก็อุ่นใจค่ะ เพราะจะมีความเสถียรมากกว่าหุ้น Growth ส่วนหุ้น Growth เนี่ยนะคะจะเหมาะกับนักลงทุนที่รับความผันผวนของราคาหุ้นได้ และต้องการเน้นกำไรจากส่วนต่างราคาหุ้น ซึ่งการมีหุ้น Growth ไว้เนี่ยนะคะ ข้อดีก็คือมันจะช่วยเพิ่มโอกาสการเติบโตของพอร์ตของเราเนี่ยในระยะยาว แต่ก็ต้องดูจนมั่นใจก่อนนะคะ ว่าบริษัทนั้นเนี่ยมีศักยภาพในการเติบโตได้จริง สุดท้ายแล้วค่ะไม่ว่าจะเป็นหุ้น Value หรือว่าหุ้น Growth เนี่ยก็มีความน่าสนใจแตกต่างกันเนอะขึ้นอยู่กับสไตล์ของนักลงทุนแต่ละคนรวมไปถึงกลยุทธ์การจัดพอร์ตของทุกคนที่ไม่เหมือนกันด้วยค่ะ